สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวลาวพาม่วนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้หมูน้อยอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เพราะว่ามื้อนี้หมูน้อยมาส่งแม่เนาะ ฮอดมื้อเพิ่นกลับละ เป็นจั่งใดอ้าย สิได้กลับบ้านดีใจบ่
บ่ดีใจ
บ่ดีใจ อยากอยู่พี้หวา
อยากอยู่พี้
<laughs> ก่อนอื่นหมดเนาะ หมูน้อยก็ต้องไปแวะกินข้าวก่อน แล้วก็จะไปคำชะโนดว่าซั่น พาแม่ไปไหว้คำชะโนดก่อน สำหรับไผที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมูน้อยแหน่เด้อ แต่ว่าหมูน้อยขอฝากน้อยหนึ่งเนาะ สำหรับไผที่อยากมาอุดร หรือว่าอยากมาเที่ยวภาคอีสานเนาะ หนองคาย หรือว่าอยากไปไสก็ตาม หมูน้อยแนะนำเด้อ ร้านเช่ารถสะพานบุญอุดรเนาะ เป็น <laughs> ที่เช่ารถหลายรูปแบบ หลายรูปแบบให้เลือกเลย รถเพิ่นกะใหม่สะอาด แล้วกะนิ่ม ขับขี่สบายปลอดภัยดีเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยจะขอโตไปกินข้าวก่อนเด้อ พาแม่ไปกินข้าวก่อน ก่อนจะไปคำชะโนด บ๊ายบาย
สวัสดีครับ รถเช่าสะพานบุญอุดร สนามบินอุดรครับ ขอฝากการบริการรถใหม่ๆ ให้เลือกแบบหลากหลายครับ ขอบพระคุณครับ
และตอนนี้หมูน้อยก็อยู่ร้านอาหารชื่อว่าคิงโอซาเนาะ จะเป็นร้านอาหารเช้าแบบว่าก๋วยจั๊บญวน เป็นร้านอาหารเวียดนามนะ เป็นร้านอาหารชื่อดังในอุดรเลยเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยกับอีแม่สิกินข้าวเปียกก่อน แล้วเฮาก็จะไป อิหยังว่าคำชะโนดใช่ปะ เดี๋ยวหมูน้อยขอซีมน้ำก่อนเด้อ เส้นข้าวเปียกนะคือเส้นบ้านหมูน้อยเลยนะ เส้นลาวเลยนะ แต่ว่าอยู่นี่ก็ลาวคือกันแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวหมูน้อยขอโตกินข้าวก่อนเด้อ เอาละทุกคน ตอนนี้หมูน้อยก็ฮอดที่วัดคำชะโนดเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยต้องย่างเข้าไปไหว้ข้างใน ตอนนี้หมูน้อยกำลังจะต้องเก็บรองเท้าก่อน ค่อยเข้าไปข้างใน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้หมูน้อยกำลังสิย่างเข้าไปข้างในเนาะ ต้องใช้เวลาย่างแหน่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวเป็นจั่งใดฮอดข้างใน เดี๋ยวหมูน้อยจะให้เบิ่งเทื่อหนึ่งเด้อ ทั้งหลายที่อยู่ในตัวผู้ข้า ขอที่เจ้าทางแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้าของผู้ข้า จงให้เจริญฮั่งมีนำเขา เฮ็ดหยังก็ขอให้เจริญฮั่งมี เว้าจาหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ไปไสมาไสก็ขอให้มีคนฮักคนหอม
เราจะอธิษฐานขอนะครับ หันหน้าไปสีก็สู่ตัวเราก่อนนะครับเด้อ หันหน้าครับ จุดนี้เป็นจุดขอพรจากปู่ย่า ขอโชค ขอลาภ ขอบุญวาสนา ขอหน้าที่การงาน ขอแก้บน ขอบนเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอ ถ้าไม่มีมา อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตอนนี้หมูน้อยก็ได้ไหว้สักการะบูชาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยพาย่างชมบรรยากาศข้างในนี่เด้อ ຫຼັງຈາກທີ່หมูน้อยย่างวนมาเนาะ หมูน้อยก็ฮอดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้อ อยู่ทางหลังหมูน้อยนี่ เอาเหรียญตั้ง จะได้มีเงินมีคำใช้บ่ขาดตลอดชีวิต สาธุ สาธุ ถ้าอนาคตข้าน้อยสิฮั่งสิรวยสิมี ขอข้าน้อยตั้งเหรียญเด้อ สาธุ สาธุ ດຽວຊິເຮັດໃຫ້ ມີ ດຽວຫາໃຫ້. ສາທຸ ສາທຸ.
ถ้าถูกใจเราค่อยปล่อยนะคะ จ้า ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ โชคลาภไหลมาเทมานะคะ ร่ำๆ รวยๆ
ขาว ด้านหน้าลานพิธีลานบวงสรวง จุดที่ 2 ตั้งให้บริการ
ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກຳລັງຊິມາປ່ອຍປາເນາະ ປ່ອຍກົບ ປ່ອຍອຽນ ເພື່ອຈະມີໂຊກມີລາບນຳເພິ່ນ. ສາທຸ ສາທຸ ສິ່ງທີ່ມັນບໍ່ດີຂໍໃຫ້ໄປໄຫຼນຳນ້ຳນຳປາໄປເດີ. ສາທຸ ໄຫຼໄປຂໍໃຫ້ເບິດເຄາະເບິດເຂັນ. ສິ່ງໃດທີ່ຂ້ານ້ອຍເຄີຍເຮັດບໍ່ດີກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼໄປນຳກົບນຳປາເດີ. ໄປຕິລະ ໄຫຼໄປນຳກົບນຳປາ. ອັນໃດທີ່ມັນບໍ່ດີຂໍໄຫຼຖິ້ມໄປລົງນ້ຳເດີ. ລົງໄປລູກ ແງະ. ไม่อยากไปเหรอ เอาละทุกคน หลังจากที่หมูน้อยแวะไหว้พระอีหยังแล้วเนาะ อยู่ที่คำชะโนด หมูน้อยก็พามาอีกวัดหนึ่ง ชื่อว่าวัดป่าพุทธยาดอนธาตุ <laughs> ท่องเป็น 10 เทื่อแล้วยังบ่ได้ นี่หมูน้อยก็อยู่หลัง ข้างหลังหมูน้อยก็จะเป็นพระธาตุเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยจะพาเข้าไปไหว้เบิ่งข้างในเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้องค์พระพุทธรูป ขอองค์พระพุทธธรรม ขอองค์พระคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ย่าตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ล้อมตัวผู้ข้า ขอให้ชีวิตผู้ข้ามีความสุขความเจริญ การค้าการขายก็ขอให้มั่งมี เว้าจาหยังก็ขอให้มีคนฮักคนหอม ไปไสก็ขอให้มีคนฮักคนหอม ไปไสเว้าจาหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นคำเด้อ สาธุ เอาละทุกคน ตอนนี้หมูน้อยก็ฮอดหนองคายเนาะ แต่ก่อนสิไปส่งแม่ก็แวะกินข้าวก่อน แล้วค่อยไปส่งเพิ่นเนาะ ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่ร้านอาหารครัวแม่เป๊ด ประมาณนั้น <laughs> นึกชื่อบ่ออก นี่หมูน้อยก็ได้สั่ง อันนี้จะเป็นหมกปลา หมกปลาจะหมกแบบบ้านๆ เฮาก็คือหมกใส่หม้อเนาะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นลาบปลาคัง นี่ลาบปลาคัง ลาบปลาคังเป็นซี้ อันนี้ก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ทางข้างหมูน้อยก็คือตำแตงเด้อ เดี๋ยวจะขอชิมอันนี้ก่อน หมกหม้อ อันนี้หมกปลาคัง แต่ว่าหมกหม้อ หมกบ้านๆ เฮา แซ่บ แม่ชิมอยู่เหรอ เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ แซ่บแฮง เอาละทุกคน ตอนนี้หมูน้อยก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เฮาก็กำลังเตรียมโต กำลังจะเดินทางไปด่านหนองคายนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะกำลังจะไปส่งแม่กลับบ้านละ ฮอดโมงฮอดยามเนาะ ถ้ากลับค่ำกว่านั้นกะบ่ได้เนาะ เพราะว่าทางบ้านหมูน้อยอาจจะหารถยากแน่หน่อยนึง เดี๋ยวเป็นจั่งใดไปเบิ่งด่านหนองคายนำกันเลยเด้อ ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຮອດຢູ່ດ່ານໜອງຄາຍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຊິໄດ້ກັບແລ້ວ ດ່ານຢູ່ຂ້າງໜ້າແລ້ວ ກໍຊິຍ່າງຂ້າມລະ.
ຊິໄດ້ກັບແລ້ວ ບາຍບາຍ.
<laughs> ໄວ້ມີໂອກາດໜ້າ ດຽວໝູນ້ອຍຈະພາແມ່ມາທ່ຽວອີກເນາະ. ດຽວຕອນນີ້ກໍພາເພິ່ນເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງລົງກ່ອນເດີ. ດຽວໝູນ້ອຍຈະຖ່າຍດ່ານໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ຕື່ນເຕັ້ນກໍຢາກກັບບ້ານແຮງຄືກັນເດ້ນີ້. <laughs>
ສະບາຍດີ ແມ່ກັບກ່ອນເດີ ແມ່ຊິກັບລາວກ່ອນ. ໂອກາດໜ້າແມ່ຈະມາຢາມລູກໃໝ່. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ. ອັນນີ້ຖື
ໄປອ້າຍ
ໄປອ້າຍ ຫອມແກ້ມຍັງ.
ອັນນີ້ກໍໃຫຍ່ໄວໆໃຫ້ແມ່ເດີ ເທື່ອໜ້າແມ່ຈະພາໄປທ່ຽວທະເລ ແມ່ຈະໄດ້ອຸ້ມຫຼານໄປ ມັນລອຍນ້ຳ.
ໄປ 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 ກັບ
ໃຫ້ມັນອຸ້ມຫຼານ
ເຄື່ອງ. ຍ່າງໄປໝ່ອງເຮົາບອກຫັ້ນແຫຼະ. ຍ່າງໄປກໍໄປຊື້ປີ້ເອົາ. ບາຍບາຍອ້າຍ.
ວ່າຈະໄດ້ພາສາໄທ.
ບາຍບາຍ. ເຈນກັບບ້ານແລ້ວເດີຊິ.
ກັບບ້ານກັນເດີ.
ໄປ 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 ບາຍບາຍ ໄປ ກັບຍ່າງ. ເວລາທີ່ໂທຫາ. ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍສົ່ງແມ່ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຕ້ອງກັບໄປອຸດອນເພື່ອໄປເຊັກອິນ ແລ້ວກໍກັບໄປຍັງກຸງເທບມະຫານະຄອນອີກ. <laughs> ໂອເຄ ໄປ ເຮົາໄປອຸດອນກັນເລີຍຕອນນີ້ນະ. ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຮອດອຸດອນແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ໄປສົ່ງອີ່ແມ່ຂ້າມບ້ານໄປໜອງຄາຍເນາະ ຂ້າມໄປວຽງຈັນ ບ້ານໝູນ້ອຍນັ້ນເອງ. ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຮອດເວລາເອົາລົດມາຄືນເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ສຳລັບໃຜທີ່ຢາກວ່າມາອຸດອນ ມາວຽກມາງານ ຫຼືວ່າພາຄອບຄົວມາທ່ຽວເນາະ ຍັງບໍ່ມີລົດ ຫຼືວ່າຫາລົດທີ່ກຳລັງຈະເຊົ່າຢູ່ ໝູນ້ອຍແນະນຳເດີ ສະພານບຸນອຸດອນເນາະ. ຮ້ານເພິ່ນບໍລິການດີ ລົດສະອາດ ລົດໃໝ່ ມີລົດຫຼາຍຮູບແບບໃຫ້ເລືອກ. ໃຜຢາກໄດ້ແບບໃດກະສາມາດຕິດຕໍ່ນຳເພິ່ນໄດ້ເລີຍເນາະ. ດຽວໝູນ້ອຍຈະປັກໝຸດຂ້າງລ່າງໃຫ້ເດີ. ຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຂໍໂຕໄປສະໜາມບິນເອົາລົດຄືນກ່ອນເນາະ. ກະໃກ້ໆກະຊິຮອດແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ໝູນ້ອຍກະເມື່ອຍແຮງແລ້ວ ກໍຂໍປິດຄລິບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ. ສຳລັບໃຜທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ໝູນ້ອຍແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ.